สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ eBay นะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะฮะเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์และเรามีเครื่องมือครับนี่ช่วยในการหาสินค้าขายดี กดปุ๊บเจอปั๊บเลยว่าอะไรที่บ้างขายได้บน eBay แล้วก็บวกเทคนิคของเรา รับรองเลยว่าเพื่อนๆจะเจอของขายดีเพียบเลยครับอ่ะเข้ามาถึงชิ้นนี้นะฮะเป็น Harry Potter นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆใครมีไหมนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับขายดีมากเลยฮะนี่ดู 230 คนใน 1 วันเนี่ยจะมีคนเข้ามาดูนะครับแล้วขายไปแล้วถึง 2,300 โซนะครับในราคา 17 เหรียญนะครับ ใช้ได้นะเนี่ย นะครับ แล้วก็ ใน keyword เนี่ยฮะใน keyword หนึ่งอันนี้ผมมีเครื่องมือจดเช็ค keyword ของ eBay นะครับก็คือ keyword คำว่า Hermione นะครับหรือบางคำ มันจะต่อยอด long tail เป็น Hermione Granger นะครับ ซึ่ง keyword Hermione เนี่ย ในประวัติ eBay นะครับมีคนขายได้ถึง 4,600 ชิ้นในประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Hermione ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับ Harry Potter แต่ผมเชื่อหลายๆคนเวลาขายของ Harry Potter เป็นของสะสมเนี่ย ไม่ได้คิดถึง keyword Hermione เท่าไหร่นักเห็นไหมเพราะฉะนั้นในการแตกยอดคุณต้องคิดถึงศัพท์อะไรต่างๆที่มันปอดแยกไปด้วยนะครับแล้วก็ใน keyword Hermione เนี่ยนะครับใน Google Keyword Planner นะครับ Hermione เนี่ย ในประมาณล่าสุดเนี่ยมีคน search หาถึง 540,000 โอ้โห ธุรกิจนี้ อ่ะลองไปคิดเลยอะไรบ้างที่มันมี Hermione มาเนี่ยโอ้ยทำเงินได้เลยบน eBay เลยนะครับ นะ search ตั้ง 500,000 Result ขายได้บน eBay ตั้ง 4,600 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปขอเฉลย keyword นะครับเพื่อนๆดูเลยนี่เพื่อนคนนี้โคตรเจ๋งเลยคือเขาทำผิดอีกกฎ eBay แต่เขาลบสินค้าหมดเลยนะครับแล้วภายใน 2 เดือนเขาลงสินค้าวันละ 3 ชิ้นจนมี 140 สินค้ายอด 190,000 นี่คือจาก 140 สินค้าใน 2 เดือนเท่านั้นกำไรของเขาสุทธิประมาณ 3-4 หมื่นบาท 2 เดือนนะครับคนนี้ขายได้ 190,000 สุดยอดมากแล้วลงของใหม่ล้วนๆเน้นของซื้อกินซื้อใช้แต่นั่นแหละ คนนี้เขาเป็นศิษย์เก่าของผม ไอ้ที่ผมพูดทุกคลิปอะแกฟังแกฟังแกฟังและแกก็ทำตามที่ผมพูด เหมือนแบบ เรียกว่า มันรับได้อะแล้วแกจูนกับผมติด พยายามแบบเข้าใจแล้วก็หาสินค้า นะครับแล้วก็ตอนนี้แกอยู่ภูเก็ตนะครับด้วยความที่พออยู่ภูเก็ตจังหวัดท่องเที่ยวงานเก่าอ่ะศูนย์เลยครับตอนนี้ไม่มีรายได้ ตอนนี้แกทำ eBay 12 ชั่วโมงเต็มตัวครับใน 2 เดือนที่ผ่านมา พี่คนนี้นะชื่อพี่สอนทำ eBay 12 ชั่วโมง ทุกวัน แต่ขายได้กำไรวันละ1,000กว่าบาทมีความสุขและขยันลงเรื่อยๆแล้วผมบอกได้เลยนะเดี๋ยวเชื่อว่าถ้าแกดูคลิปผมจะ ขอดูยอด2เดือน3เดือน4เดือน ยอดมันจะโตขึ้นไปอีกนี่ขนาดในช่วงโควิดนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าทุกคนทำได้ถ้าคุณตั้งใจและไปแบบถูกทาง นะครับอ่ะขอเฉลยโค้ดนี้ได้นะครับที่โค้ด T16092020W1 นะครับผม oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของแล้วเรามีโปรโมชั่นเพียบเลยนะเว็บตอนนี้มีโปรพิเศษเลยนะครับเรียนออนไลน์ Amazon ทดลองเรียนเหมือนได้ทดลองเรียนแต่แบบเป็นโปรออนไลน์นะดูคลิปนะครับ ทุกคลิปที่เราจัดทำสอนนะครับในราคาเพียง899 บาทเท่านั้นเลยนะครับส่วนโปรอื่นก็ไปดูได้เลยทั้ง eBay Amazon หรือโปรควบนะครับ อ่ะหากเพื่อนๆสนใจติดต่อเรานะครับก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับจะมาคุยกับเราทาง LINE Official Account นะครับหรือคลิกเลยใครเล่นไลน์ทางคอมนะฮะก็จะเป็นสแกน QR Code ได้เหมือนกันนะครับหรือจะพิมพ์เองก็ @oatonline ก็ได้เบอร์โทรครับ 0815511616 ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆและคุณก็ได้ประโยชน์ด้วยแค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้มาดูกันหน่อยครับ ว่าวันที่ 16 ตอนเย็นนี้นะครับมีเพื่อนๆติดตามเรากี่คนที่หลังบ้าน YouTube นะครับในช่อง Oat Online นะครับ ล่าสุดผมดู 1390 นะครับวันนี้จะมีเพิ่มขึ้นด้วยไหมระหว่างที่ผมดูไปนะครับ 1391 ขอบคุณมากครับเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาและเพื่อนๆเก่าๆที่ยังติดตามเราเสมอมาฝากด้วยนะครับใครถูกใจอะไรคอมเมนต์คุยกันได้ครับผมเข้ามาตอบเกือบทุกคอมเมนต์เลยยกเว้นคอมเมนต์ที่แบบไม่รู้จะตอบยังไงนะฮะก็กดไลค์ให้นะแต่ส่วนใหญ่ก็เข้ามาคุยกันนะครับยังไงก็ คุยกันได้ครับฝากคอมเมนต์ในคลิปทุกคลิปเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเรานะครับ oatonline.com แล้วก็ YouTube oatonline สวัสดีครับไปละครับ